สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของ อ่าคุณอ๋อมสกาวใจค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเพิ่นซื้อเจ็ดหกหกเจ็ดซื้อลอตเตอรี่อยู่ในไอ อ่าลอตเตอรี่ ดอทคอม เนาะค่ะเว็บขาย ลอตเตอรี่ค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ เพิ่นซื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะเลยเอามาฝากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมงวดที่แล้วเพิ่นซื้อเจ็ดหกหกเจ็ดเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ไปกวาดเอาลอตเตอรี่ เกือบเบิดเว็บแล้วค่ะพี่น้องค่ะเข้าไปกดนำกับบ่ทันค่ะพี่น้องเอ้ย เลขดังเลขเด็ดของคุณอ๋อมสกาวใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นกดเอาเลขเจ็ดหกศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเด้อ เจ็ดหกศูนย์กับหกเจ็ดศูนย์ค่ะเพิ่นกดเอาค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่เพิ่นก็ถือประสัน งวดศูนย์เจ็ดเพิ่นก็ถืองวดวังหนึ่งหันเจ็ดเพิ่นซื้อเจ็ดหกหกเจ็ด งวดนี้เพิ่นซื้อ หกศูนย์กับเจ็ดศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้เอามาให้เบิ่งสาม สามแอดค่ะพี่น้องค่ะ แอดอมสกาวใจแล้วก็แอด อ่า คุณไก่วุฒินันท์ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ กุยเซ้ากาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โมเมนต์กุยเซ้ากาวค่ะพี่น้องค่ะเว้าผิด แอดกรู ซื้อกรูซื้อๆเนาะค่ะ อันนี้เป็นของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีค่ะพี่น้องค่ะเลขเจ้าพายุเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่างแผงแล้วธรรมดาเพิ่นสิว่างไกลๆหวยออกแต่ว่าอันนี้ เห็นมาว่างก่อนบ่ฮู้ว่าของแท้หรือของปลอมก็เอาไปเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะ มันให้หกหนึ่งสี่แปดสามแปดห้าหกสี่หกห้า เก้าห้าสามห้าหนึ่งสี่หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งห้าค่ะพี่น้องค่ะวิ่งบนหนึ่งวิ่งล่างแปด ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของ วุฒินันท์สอนศรีคุณไก่เจ้าพายุเลขเจ้าพายุค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ยายวันนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปนี้เป็นเลขอ่าตารางเลข ของแอด ของชายกรูค่ะพี่น้องค่ะ อันแรกกันเว้าผิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเจ้าของ หวยเจ้าของตัวเลขนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ของเพิ่นนี่สิให้มาเลขมาอ่าห้าตัว งวดที่แล้วนี่เข้าสามตัวเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดนี้ให้ เพิ่นจับมาให้แล้วก็อันแดงๆอยู่ข้างบนเนาะค่ะเดี๋ยวสิขยายให้เบิ่ง ให้เห็นเปรียบเทียบกันเบิ่ง ว่าตัวเลขของเพิ่น กับตัวเพิ่นจับพี่น้องสิมักบ่ อันนี้เป็นตัวเลขเพิ่นให้มาเพิ่นให้เลขเก้าเลขหก เลขเจ็ดเลขห้าเลขแปด เพิ่นจับให้ อ่าห้าแปดเก้า หกแปดเก้าแล้วก็เจ็ดแปดเก้า ส่วนตัวยายวันชอบอ่าห้าเจ็ดแปดนะคะพี่น้องค่ะ กับหกเก้าเจ็ด เป็นความชอบส่วนบุคคลค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะโชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ